สวนสาธารณะ ถ้าใครอยู่ห่างไกลสวนสาธารณะ อยู่ในใจกลางเมืองก็เหยียบแต่ สนาม ที่เป็นอิฐสนามที่เป็นคอนกรีตไปแทนสนามหญ้า โลกมันเปลี่ยนไปอย่างนี้ผมถึงหาเวลา วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยออกไป นอกกรุงเทพ ถ้ามีงานทำก็ยิ่งดี เพราะไปแล้วไม่เสียเวลาเปล่า แต่ถ้าไม่มีงานทำ เหนื่อยนัก ก็ไปพักที่สวนสามพราน นั่นแหละครับเป็นสวรรค์ ในสุดสัปดาห์ของผม แต่ก็ไม่ได้ไปบ่อย เพราะว่าจะต้อง ไปทำรายการที่โน่นที่นี่ ซึ่งผมมักจะเลือก ต่างจังหวัด เพราะของดีๆต่างจังหวัดนี้มีอยู่มากมายเหลือเกินครับ เพียงแต่ คนไม่รู้ไม่เห็น เราก็มีหน้าที่ที่ต้องไปค้นคว้า หามาออกรายการทางโทรทัศน์ช่อง 5 สนามเป้าทุกวันอาทิตย์ให้ท่านได้เห็นว่า เมืองไทยของเรานี่ มีอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้ เรามัวแต่หลงไหลได้ปลื้มกับวัตถุ ต่างๆที่ส่งมาจากต่างประเทศ ไม่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนอย่างแต่ก่อน แต่ถ้าท่าน ไปต่างจังหวัด ท่านก็จะได้พบเห็นผู้คนที่ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามจังหวัดที่ไม่ดัง ตามจังหวัดที่ไม่ได้เลียนแบบจาก กรุงเทพ จังหวัดใหญ่ๆนั้น ไม่ต้องไปแล้วครับ มีธุระปะปังถึงไป ไปจังหวัดเล็กๆแล้วก็เป็นจังหวัดที่อยู่ริมน้ำ ท่านจะได้ รับประโยชน์จากการออกไปนอกกรุงเทพอย่างมหาศาล ผมถือว่าผมเป็นคนโชคดี เพราะงานที่ผมทำอยู่เนี่ยเป็นงานที่ชอบใจ แล้วก็การไปทำรายการเนี่ย เหมือนกับไปต่ออายุให้ผม ผมถึง มักจะไป ในจังหวัดที่อยู่ริมน้ำ อย่างเช่นชัยนาทนี่ไปบ่อยเหลือเกิน อุทัยธานี ก็เพิ่งไปมา ริมแม่น้ำสแกกรังอีก จะเห็นได้ว่าอย่างนี้เห็นไหมครับ ชัยนาทสแกกรัง แล้วก็บ่อยครั้งที่สุดก็คือ แม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม สำหรับจังหวัดสมุทรสงครามนี้ มีความหมายสำหรับตัวผม เพราะว่า ปฐม ราชวงศ์จักรี ได้เกิดขึ้น ที่นี้แหละครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นเขยแม่กลอง เขยบางช้าง แล้วก็มีพระราชโอรสคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ตั้งแต่ยังไม่ได้ปราบดาภิเษก เป็นพระมหากษัตริย์ องค์ที่หนึ่ง และก็ ทรง สถาปนา ราชวงศ์จักรีขึ้น ที่มานั้นมาจากบางช้างแห่งนี้เท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้น พระราชินี ซึ่งท่านไม่ได้สถาปนาเลย จนกระทั่งสิ้นรัชกาล ก็ยังเป็นท่านผู้หญิงอยู่ เป็นท่านผู้หญิงนาคอยู่ตลอดเวลา ท่านก็เป็นคนบางช้าง มีพี่น้องอยู่หลายต่อหลายคน แล้วก็ใช้นามสกุลบางช้างตาม ที่รัชกาลที่6พระราชทาน ก็จัดว่าราชินีกูล คือญาติพระเจ้าแผ่นดินฝ่ายหญิง เรียกว่าราชินีกูล คือ ราชินีกูลบางช้าง ถ้าเห็นณบางช้าง ผู้ที่อยู่ในราชวงศ์จักรี ก็ต้องบอกว่านั่นคือบรรพบุรุษของเรา เช่นเดียวกับ ราชสกุลเทวกุล และสวัสดิวัตน์ ต้องถือว่า สกุลสุจริตกุลนี้คือบรรพบุรุษของเราเห็นไหมครับ ต่างก็มีบรรพบุรุษ มาจากหลายที่หลายทาง สำหรับแม่กลองนั้น เป็น ที่ประจักษ์ ให้ทุนทั้งหลายได้รู้เลย ว่า ราชวงศ์จักรีเริ่มที่ตรงนี้ แล้วก็ ที่วัดอัมพวันเจติยารามนั้น เป็น อุนิวาสถานดั้งเดิม ของ เรียกว่า ตา ยาย ของรัชกาลที่สอง ที่ดินตรงนั้นก็เลยมีอุทยานร.2ขึ้นมา เป็นอุทยานของ พระบาทสมเด็จ พระพุทธเลิศหล้านภาลัย เรียกกันว่าง่ายๆอุทยานร.2ครับ ผมไปแม่กลองนั้น ก็ได้ไปพบไปเห็นอะไรหลายต่อหลายอย่าง ยังเป็นจังหวัดเดียวนะครับ ที่มีคลองถึง 3,000 กว่าคลอง ทั้งคลองเล็กคลองใหญ่ เรียกกันว่าลำประโดง แต่ถ้าเป็นคลองทางป่าชายเลน จะเรียกว่าแพรก แพรกที่คลองขุดเล็กๆนำเอา น้ำจากคลองใหญ่เข้าไป ในพื้นที่ลึกๆเรียกกันว่าแพรก อันนี้ ส่วนทางแม่กลองนั้น ก็จะเรียกกันว่าลำประโดง เป็นที่คลองเล็กๆขั้นเขตของ ขนับสวน ของแต่ละคนแต่ละคนเป็นอย่างนี้ ผมไปถึงแม่กลองเนี่ยนะครับ ผมจะ ไปอยู่แถวแถวริมน้ำมันมีความสุข แต่ริมน้ำบางแห่ง อย่างเช่นที่คลองโคนนั้น ไม่เป็นริมน้ำที่สงบแล้วครับ เพราะว่ามีเรือหางยาว ของชุมชนคลองโคน เขาทำมาหากินกัน เพราะฉะนั้นเสียงของเรือหางยาวจะดังก้องอยู่ตลอดเวลา ผมก็จะต้องล่น มาอยู่ทางด้านหลัง ห่างจากคลองมากๆที่ตรงนั้นแหละครับเป็นโฮมสเตย์ ของผู้ใหญ่ชง และคุณเชษฐ์ซึ่งเป็นลูกชาย ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ จะมีผู้คนไปเที่ยวคลองโคน ไปดูวิถีชีวิตออกไปเที่ยวป่าชายเลนเสร็จแล้วก็จะมาทำประโยชน์ โดยร่วมกันปลูกป่าชายเลน เป็นการท่องเที่ยวที่ สำเริงสำราญสำหรับ ผู้ไปเที่ยว และ ยังได้ประโยชน์ต่อประเทศชาติ ในการปลูก ป่าชายเลน ที่ถูกทำลายไปตอนที่เขามาทำนากุ้งกัน เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวที่ชุมชนคลองโคนเขาทำขึ้นเนี่ยนะครับ จะกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนคลองโคน ทั่วหน้ากัน ผมถึงเห็นว่าการท่องเที่ยวแบบนี้ ดีกว่าการท่องเที่ยว ไปที่อื่น ต้องไปที่โน่นไปที่นี่อะไรสู้การท่องเที่ยวแบบนี้ไม่ได้ นั่นเป็นการท่องเที่ยวที่ชุมชนเขาจัดขึ้น แล้วยังมีการ จัดท่องเที่ยว เพื่อไปดู หิ่งห้อย หิ่งห้อยตอนนี้ แหม มันมีน้อยเต็มทีแล้วครับ แต่ยังมีหิ่งห้อยอยู่ ที่ชุมชนแห่งหนึ่งเรียกว่าลมทวน ผมยังไม่มีโอกาสไป เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าฝน ฝนชุก จะไปดูหิ่งห้อยก็ไม่ดี ไม่เห็นถ้าเวลาฝนมัน รบกวนเนี่ยมันก็ ไปเที่ยวไม่สนุก การไปดูหิ่งห้อยนั้น ทางลมทวนเขาจัด ให้ไปทางเรือพายครับ ไม่มีเสียงที่จะรบกวนไม่มีคลื่นที่จะรบกวน หิ่งห้อย ไปดูกันอย่างสงบสงบ ย้อนกลับไปเหมือนเมื่อ หลายสิบปีก่อน ในเมื่อหรือเครื่องยนต์ยังไม่มา มีอิทธิพลเหมือนอย่างในปัจจุบัน นั่นแหละครับ เวลาผมไปแม่กลองนี่ก็จะ เหมือนได้ตัวเองกลับไปสู่ ความเป็นเด็ก สมัยที่ยังมีบ้านอยู่ริมน้ำริมคลองแสนแสบ เช่นเดิมครับ ท่านผู้ฟังที่รักครับ <coughs> ผมนึกถึงสมัยที่บ้านเมืองของเราเรียกว่า บ้านดีเมืองดี เงินมีค่าราคาแพง ทุกๆคน ที่ทำงานราชการ รับเงินเดือน ขนาดข้าราชการสัญญาบัตร เงินเดือน80 บาท สามารถเลี้ยงครอบครัวได้อย่างดีที่สุด เพราะว่าดูเอาแต่ อาหารสิครับ ปี 2481 เนี่ยเงินมีค่าราคาแพงถึงกับต้อง ใช้เหรียญครึ่งสตังค์ เหรียญครึ่งสตังค์นั้น ซื้อข้าวได้1ถ้วย ซื้อน้ำหวานได้1ถ้วย นั่น มองดูก็แล้วกันเทียบกับราคาก๋วยเตี๋ยว3 สตังค์ และ80 บาทเนี่ยนะครับจะมีเงิน ขนาดไหน ยิ่งคนที่เป็นข้าราชการชั้นสูง อย่างเช่น ผู้ว่าราชการจังหวัด ในสมัยนั้นเงินเดือน250 บาท300 บาท ก็เท่ากับเงินเดือนเป็นแสน ต่อเดือนในปัจจุบันนี้ แถมค่าครองชีพยังไม่มาก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ของทุกสิ่งทุกอย่าง ทำกินทำใช้อยู่ในบ้านเรา นอกจากบางอย่างเท่านั้นที่จะต้องสั่งมาจากเมืองนอก สังคมต่างจังหวัดเป็นสังคมที่เศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่สุดเลยทีเดียวครับ ผมจำเหตุการณ์เหล่านั้นได้ แต่ก็ยังไม่แจ่มใส เพราะว่าไม่เป็นคนช่างบันทึก ช่างจดจำ สนุกไปวันวันหนึ่ง นอกจากจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าประทับใจ ก็จะนึกถึง ไม่เหมือนกับพี่สาวของผมคนหนึ่ง คือคุณจิตราจันทโรจน์วงศ์ ซึ่ง บิดาของคุณจิตราจันทโรจน์วงศ์นั้น คือคุณหลวงธนาธรพินิจ เดิมท่านอยู่กรมสรรพากร แล้วในตอนหลังท่านมาอยู่ธนาคารแห่งประเทศไทย เรียกว่าเป็น ข้าราชการที่ใกล้ชิด พระองค์เจ้าวิวัฒนชัยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์เจ้าวิวัฒน์นั้นท่านเป็นอธิบดีสรรพากรเมื่อสมัยปี 2471 72 73 อะไรพวกนี้ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในต้นรัชกาลที่ 7 ครั้งนั้นเราเรียกว่าบ้านดีเมืองดี ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำก็ตาม เราก็ไม่ได้สั่ง สินค้านำเข้ามามากอะไรเท่าไหร่ ไม่ได้มีการสั่งรถยนต์เข้ามามากมาย มีแต่รถยนต์ที่เป็นรถยนต์แท็กซี่ก็ไม่ได้วิ่งกระรอกแบบทุกวันนี้ รถแท็กซี่ในสมัยเมื่อ 80 ปีก่อนนี้ จะจอดอยู่ตามสี่แยก ผมยังจำได้มีที่จอดแท็กซี่อยู่ที่ตรง ทุกวันนี้ที่เป็น มาบุญครองนั่นแหละครับแถวๆนั้น ฝั่งตรงข้ามมาบุญครอง ที่เป็นของสยามกลการนี่แหละมาบุญครองนั่นคือตัว อำเภอปทุมวัน ถัดไปก็เป็นโรงพักปทุมวันที่เป็นยิมเนเซียม นั่นคือ ที่ตั้งโรงพัก ปทุมวัน มีร้อยตำรวจเอกเยื้อนประภาวัฒน์เป็นสารวัตรอยู่ ในตอนนั้นนะครับ <coughs> พี่โมหรือคุณจิตราจันทโรจน์วงศ์เนี่ย เป็นคนที่ช่างจดช่างจำแล้วก็เขียนอะไร โอ้โหละเอียดละออเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ตอนนี้คุณจิตราถึงแก่กรรมไปแล้ว ในวันพระราชทานเพลิงศพ ก็มีหนังสือ บันทึกของพี่โมคือคุณจิตราแจก ผมอ่านดูแล้ว ล้ำลึกถึง ชีวิตของตัวเองเมื่อวัยเด็ก เราได้พบได้เห็นเหมือนอย่างที่พี่โมพูดมา เกือบจะทั้งหมด พี่โมเป็นลูก สรรพากรจังหวัด เกิด ขณะที่เป็นลูกสรรพากรจังหวัด ต่อมาก็มาเป็น สรรพากรมณฑลอยุธยา ตอนนั้นพี่โม อายุเข้าไป6 ขวบแล้ว 6-7 ขวบแล้ว ก็เป็นความทรงจำของคนที่ช่างจดช่างจำ เอามาเขียนไว้ ตอนที่อายุ 7-8 ขวบ ย้ายมาเป็นสรรพากรมณฑลอยุธยานั้น พี่โบได้เขียนไว้อย่างละเอียดอ่านแล้ว เหมือนกับตัวเองไปอยู่ในที่นั้นด้วย ผมก็อยากจะถ่ายทอดว่า ในสมัยก่อนยุคบ้านดีเมืองดีเนี่ย เขาอยู่กันยังไง ข้าราชการ อยู่กินกันยังไง ไม่มีการคอร์รัปชัน เพราะว่าข้าราชการทุกคน เงินเดือนพอใช้ครับ ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน การพนันนั้น ก็เล่นอยู่อย่างเดียวคือเล่นไพ่ตอง ไม่มีบ่อนไม่มีอะไร เหมือนกับในปัจจุบัน แถมในสมัยนั้น หวยยังไม่มีเลย มีแต่หวยกอขอ ในสมัยรัชกาลที่ 7นั้น จะมีหวยกอขอหรือไม่ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่ายังเด็กเกินไป และผมเป็นคนไม่เล่นการพนันก็ไม่รู้จักอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องการพนันขันต่อ ในเมื่อไม่มีอะไรที่จะให้มันเป็นอบายมุข ความเป็นอยู่ของคนก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง จริงๆเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุนิยม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแฟชั่นแต่ประการใด สังคมในสมัยนั้นเนี่ยน่ารัก ก็อยากจะให้ท่านได้ รู้ถึงว่า สังคมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในสมัยนั้นน่ะ ขนาดสรรพากรมณฑลเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับข้าหลวงภาค เงินเดือนเนี่ย จะต้องประมาณ350 บาทถึง400 บาท ถ้าเทียบปัจจุบันนี้ก็คงจะได้เดือนหนึ่งประมาณสัก 2-3 แสน ก็คิดดูก็แล้วกัน ค่าน้ำ คนหลวงก็มีใช้อย่างฟุ่มเฟือย บ้านช่องก็อย่างดี พี่โมบอกว่าอย่างนี้ ตอนที่คุณป๋าย้ายมาอยู่ที่อยุธยานะ รถไฟจากปากน้ำโพคือย้ายมาจากปากน้ำโพ เข้าเทียบชานชาลาอยุธยา มีข้าราชการมายืนรอรับมากมาย เรือยนต์มารับ ไปขึ้นที่แพจอดอยู่หน้าบ้านที่พัก สรรพากรจังหวัด ก่อนถึงบ้านมีโรงพยาบาลประจำจังหวัด ที่ต้องนั่งเรือข้ามฟากมาเพราะ ไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำ ถนนก็ยังไม่มี บ้านพักหลังใหญ่มากทาสีขาวชั้นเดียวมีห้องหับมากมาย มีนอกชานกว้างหน้าบ้านตรงกลาง มีนอกชานเชื่อมกับบ้านหลังใหญ่ ที่พวกเรานอนมีห้องคนรับใช้และห้องครัว จำได้ว่าห้องน้ำห้องหนึ่งอยู่ ทาง ห้องชานกลาง ติดกับโรงพยาบาล เรากลัวไม่ค่อยกล้าเข้าไปเข้าคนเดียว นี่ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าบ้านพักนี่ใหญ่เหลือเกิน อยู่ได้สัก 10-20 คน นะ ที่แม่น้ำป่าสักหน้าบ้าน มีแพ มีห้องนอนห้องรับแขก มีชานหน้าแพ แพแบ่งเป็นสองซีกตรงกลางเป็นทางเดินปูด้วยไม้ ปีกซ้ายปีกขวาเป็นห้องนอนและห้องน้ำด้านหลังเป็นห้องครัวห้องกินข้าว เดินลงไปที่แพมีสะพานไม้ แล้วก็มีไม้แผ่นเดียวกว้างใหญ่ทำเป็นทางเดินได้รอบๆแพ แหม อยู่แพนี่ผมชอบจริงๆ เคยไปนอนแพที่เมืองกาญ ก็มีความสุข แล้วก็เคยไปนอนแพที่อยุธยา สมัยที่เรือหางยาวยังไม่มี ไปบ้านของคุณ เนื่องบุญเนื่อง คุณบุญเนื่องเนี่ยนะครับ ที่นามปากกาว่าเนื่องน้อยศรัทธาได้แหละ ผมไปนอนที่แพ ที่บ้านคุณเนื่องเขา โอ้มีความสุขที่สุด แล้วมีความสุขที่สุดก็คือว่ากินเหล้าบนแพโอ้ อะไรมันจะไปสุขถึงขนาดนั้น พออ่านถึงว่ามีแพ อยู่ที่หน้าบ้านสรรพากรมณฑล ใจผมก็ประวัติถึง ชีวิตที่เคยไปนอนอยู่ที่ในแพ มีความสุขอย่างที่สุด พี่โมบอกว่า นอกจากจะมีบ้านหลังใหญ่มีแพ ที่หน้าบ้านแล้ว อยู่ต่อมาพระองค์เจ้าวิวัฒนชัยประทานเรือทาสีขาวชื่อ อากรโกฏ ให้คุณป๋าคือหลวงธนาธรพินิจ ไว้ใช้เวลาตรวจราชการอย่างต่างจังหวัดเป็นเรือยนต์ใช้จูงลากเรืออากรโกฏอีกทีหนึ่ง เรือแบบนี้ผมเคยลงเรือ สองชั้นของชลประทาน ซึ่งทางข้าราชการกรมชลประทานเวลาย้ายไปอยู่ตามประตูน้ำต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็จะขน ของลงเรือ ชลประทานเรือสองชั้นเนี่ย ขนของไปทางเรือ พอไปถึงปั๊บ ก็เข้าไปอยู่ที่บ้านพัก ชลประทานนั้นเป็นหน่วยงานหน่วยเดียว ที่ข้าราชการไปไหนไม่ต้องไปหาเช่าบ้าน แต่มีบ้านพักพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเคยไปมาแล้ว เมื่อสมัยคุณอุทัยจำเริญพฤกษ์ย้ายจากทางโคราช มาอยู่ที่สามชุก ผมก็มาเรือ นี่แหละครับ เรือสองชั้นของชลประทานนี่ จำได้ว่ามีสง่าอารัมพีมาด้วยกันอีกคนหนึ่ง พอเรือมาจอดอยู่ที่ริมตลิ่งดูเหมือนจะเลยอยุธยามาหน่อย ผมก็ ชวนแจ๋วลงเล่นน้ำครับ ชวนแจ๋วลงเล่นน้ำ ดุ้งพระขมาลงเล่นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้ มันทำให้นึกถึงในวัยเด็กขึ้นมาอย่างช่วยไปได้เลยทีเดียว พอมาอ่านเรื่องของพี่โมนี่ก็เช่นเดียวกัน เห็นว่าเรืออากรโกดนี่เป็นเรือแบบเดียวเป็นเรือสองชั้น เวลาไปตรวจราชการก็จะใช้เป็นที่พักไปด้วยเนี่ย พี่โมเล่าให้ฟังหลายต่อหลายอย่าง ถึงเวลาไป ตรวจราชการ พอเรือของสรรพากรมณฑล ไปจอดเช่นว่า <coughs> ไปที่อ่างทอง ที่ตรงนั้น ก็มี ชาวเนี่ยข้าราชการเขาเอาของมาให้ มีปลาแห้งมีอะไรต่ออะไรหลายอย่าง อุดมสมบูรณ์มากนะครับ มาที่สิงห์บุรีเรือจอดที่หน้าศาลากลางจังหวัดริมแม่น้ำมีต้นมะขามจำได้ซะด้วยนะ ตัดเป็นพุ่มเป็นฉัตรสวยดี นะ จำได้ทุกอย่างเลยทีเดียวว่าที่ตรงนี้เขามีอะไรบ้าง บอกมีคนเอาของมาให้เช่น ผักกาดต้นหอม แล้วก็ มี พวก ปลาบ้างไข่เป็ดบ้างขนมบ้าง จังหวัดสิงห์ไม่มีท่าเทียบเรือคนเรือต้องกระโดดขึ้นฝั่งให้ถึง แล้วก็ถือเชือกมะนิลา ที่อยู่หัวเรือนำไปผูกไว้กับต้นมะขามแน่ ข้างจังหวัดปทุมธานี ก็ มีต้นตาลแยะ เราชอบกินตาลพวกเจ้าตาล พอเรือจอดเราจะชวนคนเรือ เอาเรือบดลง พายไปตาม ท้องทุ่งที่น้ำท่วมเก็บสายบัว บางทีก็ไปหน้าแล้งจะไปวิ่งเล่นในทุ่งนาได้ พูดถึงเรื่อง น้ำท่วมทุ่งนานี่นะครับ ก็มีประเพณีในการเล่นทุ่ง ในสมัยรัชกาลที่ 5 พอเวลาหน้าน้ำลด ราวๆเดือน มกรา อากาศหนาวตอนนั้นน้ำลดแล้วครับเดือน11น้ำนองเดือน12น้ำส่งเดือนอ้ายเดือนยี่น้ำก็รี่ไหลลง น้ำก็จะมาตกค้างอยู่ที่แถบ ที่เขาเรียกว่าลาด แถวแถบโพทองวิเศษชัยชาญแถบนี้หรอกครับ จะมีท้องทุ่งซึ่งเดิมเป็นท้องนาแต่น้ำท่วมจนหมดมีสายบัวขึ้นเต็มเลยทีเดียว พอถึงหน้าน้ำในสมัยรัชกาลที่5ก็จะเสด็จประพาส เรียกว่าไปเล่นทุ่ง ไปเล่นทุ่ง ผมก็ตามรอยตามเสด็จ เล่นทุ่งสมัยรัชกาลที่5เหมือนกัน เวลานี้ มันไม่เหมือนกับที่ผมไปเล่นแล้วนะครับ เพราะเป็นเวลาตั้งประมาณสัก30 ปีแล้ว วิเศษชัยชาญ โพทองยังมีทุ่งให้ผมได้เล่นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว เพราะการชลประทานดีมากทุ่งก็หายไป ผมก็เลยไม่ได้ไปเล่นทุ่ง การเล่นทุ่งนั้นก็คือเอาเรือมาด ปูกระดานเต็ม แล้วก็เอาเสื่อลงไปปู ทางท้ายเรือ ก็จะเป็น คนที่จะ พายเรือขัดเรือ ส่วนทางหัวเรือเราก็ตั้งเตา เอาปลาตะเพียน ในช่วงนั้นช่วงน้ำลดเนี่ยนะครับปลาตะเพียนจะมากเหลือเกินผ่าท้องขยำเกลือเสร็จแล้วปลาตะเพียนตัวเล็กๆเนี่ย เอาลงทอดไฟแรงๆเป็นปลาแดดเดียวทอด ทอดจนกรอบทั้งตัวน้ำจิ้มเนี่ยไม่ต้องมากหรอกครับคือน้ำส้มกระเทียมพริก3อย่างเท่านั้นพริกขี้หนูกระเทียมน้ำส้ม แล้วก็ถ้าไม่เค็มก็เอาเกลือใส่ลงไปอีกสักเล็กน้อยตามธรรมดาเนี่ยปลาตะเพียนเคล้าเกลือเนี่ยมันก็เค็มอยู่แล้ว กินได้ทั้งตัว แล้วก็มีน้ำพริกส้มมะขาม โอ้ กินเท่าไหร่ก็ ไม่เมานี่หมายความว่ากินเหล้านะ ยังนั่งถึง ตอนที่ไปเล่นทุ่งในตอนนั้น เวลานี้ ครู ที่อยู่ที่โพทอง ไปเล่นทุ่งด้วยกันก็ ตายไปหมดแล้ว พลเรือเอกโสพลสุยานเศรษฐกรที่เคยไปเล่นทุ่งด้วยกันก็ตายไปแล้ว เหลืออยู่พี่วิชาตอนนี้ก็ไม่ได้พบ พี่วิชาก็เป็นนายตำรวจ เดิมเป็นผู้กองโพทอง เป็นต้นตำรับต้มผู้กอง ตอนนี้ไม่ได้พบเลยพี่วิชา ดูเกษียณแล้วก็มาอยู่ที่อ่างทอง ไม่ทราบว่ายังจะอยู่ดีหรือไม่ เพราะว่าพี่วิชาก็คงจะอายุราวๆ85แล้วครับ แล้วก็ยังมีผมอยู่คนหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีนายอา เป็นคนขายกับข้าวอยู่ในตลาดเวลานี้ไอ้อาก็ยังอยู่ดีอยู่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยก็คิดถึงเหมือนกัน เวลาไปเห็นลำคลองอะไรขึ้นมาแล้วก็นึกถึงชีวิตเก่าๆอยากจะไป เยี่ยม ได้ไปสัมผัสอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ